สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคน เมื่อเช้านี่ก็ฝนตกเนาะพี่น้องทางบ้านสะแพง เมื่อคืนนี่ก็ฟ้าฮ้องฟ้าเหลื่อมเนาะแต่ว่าฝนตกบ่แห้งเนาะพี่น้อง ตกพอดีทางเปื้อน เมื่อนี้ก็เป็นวันศีลนะพี่น้องศีลแปด บ่ได้ไปไสมาไสแหละอยู่เฮือน เคยเฒ่าก็อยู่เฮือนพักผ่อน สอมของกอกๆแกกๆเนาะพี่น้องของที่มันพัง บางอันก็สิสอมหาอุปกรณ์ก็บ่เห็น แต่คนละทีบ แต่ว่ามื้อนี้สาวแพงก็สิไปอันนั้นเนาะพี่น้องเอาผักไปให้แม่เฒ่าแม่เฒ่ามั่งเนาะ ตั้งแต่เรามาแต่โรงหมอก็ยังบ่ทันไปเยี่ยมเนาะ มื้อนี้มีโอกาสและเวลาเนาะสิไปบัดนี้ จะเป็นอะไรเนี่ยล่ะ สิเอาผักไปให้เพิ่นกินเนาะพี่น้อง ไปใส่ข้าวต้มเนาะผักตำลิงจะยอดใหญ่ๆงามๆเลย แล้วผักแตงนัว ผัก หากระตื่นแต่นอนเตี๋ยนะ ปุ้ยผู้สาวพี่น้องเบิ่งผู้สาวข้างโคก จนเพลนะฮะกระตื่นแต่นอน ว่านี่เป็นโลกะบ่ได้จักหมัด หญ้ากะเขียวเนาะพี่น้อง อันนี้นะบ่แม่นหญ้าธรรมดาหญ้าหมักหญ้าอันนี้นะเวลาคนย่างผ่านก็ จับแถวขากางเกงนะเนาะแถวจับแถวสินแถวผ้าสลงเนาะพี่น้อง ไปก่อน ไปพี่น้องไปนำกัน จะแม่นไผแน่อยู่ ไปหอดพุ่นแล้วเนาะพี่น้องจังเบิง มาหอดแล้วนะพี่น้อง แม่เฒ่าก็กำลังนอน หลานสาวเป็นคนเผา
เจ้าสิขึ้นมาบ่
เปิดลูก
เป็นยัง
ใส่ไว้ไว้ไว้ให้แม่ใหญ่ใส่ใส่ข้าวต้มเด้อผักตำลึง เอาตัวนี้ เอาผักเป็นนัวลงก่อนลูก จับผักเป็นนัว ใส่เป็นอยู่บ่ลูกสาวนี่ก็ได้ มาแม่สิใส่ให้มา ใส่ให้น้องกระทินนะพี่น้องไปไว้ตู้เย็น เพิ่นนอนพี่น้อง มาเจาะกับเพิ่นนอนซะ คนจ่อยอะไรมาป่วยแห้งกระจ่อย บ่ได้อยู่เล่นน้ำไม่เถาสำหรับพี่น้องเพิ่นนอน เพิ่นนอนเลยบ่ได้อยู่ แม่นเพิ่นบ่นอนยังว่าสินั่งเล่นโดนเติบ มี สองพัน โอ้หลังคาวัด หลังคาวัดแล้วเลย แล้วฮะก็แล้วข้างหนึ่งวะนะ ข้างหนึ่งคือสองข้างวะแนมข้างหนึ่งคือมืดข้างหนึ่งคือแจ้ง เอากระตาเมื่อไหวแล้วก็โง่มาทางเงินป้าเม้านะพี่น้องวัน ป้าเม้าทำอะไร หน้าบ้านเพิ่นนี่นะพี่น้อง ป้าเม้าทำอะไรเอ่ย โอ้ ตำข้าวปุ้นอีก นี่ว่ามันบ่นะนะ
แม่น
ถ้าที่มาสอมมันอันนี้พี่น้องสอมกำแพง กำแพงบ่เสมอ
คือซีโออยู่เนาะบัดนี้ <laughs> สบายดีไหมพี่น้อง มื้อนี้ก็มาส่องกำแพงให้ป้าเม้าเพิ่น
มันบ่ได้แบบบ่
มันบ่ได้แบบมันต่ำ เทข้ามต่ำนะตอนเทมันก็เลย พิษในหนึ่ง
เท่าหนึ่งไปไสนี่
ออกหน้า
โอ้เท่าหนึ่งออกแต่หน้าเนาะคุณมือนี่ เห็นบักลำไยต้นนี่แล้วเปรี้ยวปากว่าจะว่ามันสุกแล้วจังนะ
นี่บ่
เออสีมันคือเป็นนั่นน่ะ
คืออยู่ไหน
เบิ่งสีอย่างไว้เบิ่งก่อน ไปซิมมึงดู ปุ้ย มันทางนี่นะเฮ้ย คือสิเจือกเจอเจือนอยู่แล้วนะ โอ้
ไม่ได้ซุกก็บ่เท่า
ตักหากระปิดยังยังยังเคี้ยวอยู่
บ่ ก็เด็กน้อยปิดกินอยู่คู่มือคู่มือ
สุกนี่แหละเด้อเฮ้ย
บ่
ถ้าพ่อเขาจะกินมันมีนวลเลย
เออ
ขอกเฮ็ดเพิ่นก็มั่งเลย หักอยู่อัน อยู่ปักซองนะเขาขายเลยได้เฮ้ย
ลำไยนะบ่
อืม
มันอาจจะเป็นต้นแบบมันเป็นก่อนมันเนาะ
ของลำไยดอ อันนี้ก็สุกกว่าของเองอีก
เรต้นเนาะเป็นต้นเดียว <laughs> ต้นไหนก็เป็นอยู่แต่ก็บ่ดก
ต้นลำไยเองก็สองสามต้นเป็นต้นเดียว อันนี้ก็ ต้นลำไยเนาะพี่น้องสามต้นทำบ่เป็น
แต่ก็ของป้าเม้ากันยังบ่เห็นหมากเลยตอนนี้
ขิงของเฮาและขิงเล็กเปียกผืด ป้าเม้ากำลังเห็ดอยู่เห็ดกินนะพี่น้อง สู่เบาที่กิน หัวเพิ่นก็แล้วไปทีเรียบร้อยไก่คือเขาได้อันน่ะ
ได้แล้วมันใหญ่
หืม
ได้คือเก่า
อ้าวมันเขาในใส่
นะหน้าบ้าน
โอ้ตามไปตะแทบแทะ มีลูกชิ้นมีหอย
สบายดีสีตำ
ทาแป้งแย่งแหวนอยู่
อ่ะบริย่าง
<laughs>
ปะเลยไปเลย
มันยืดมันยืด
ปะเลยไปเลยพี่น้อง อาบน้ำปะแป้งแล้วก็ไปเลย สิ กินน้ำกันเด้อสะแพงสิตามซุ่มกับปานวลนี่
ตี
แม่น
ก็ได้มีแต่บ่าวที่สองคน
บ่ไปสิไปเฮ็ดปานนี้เนาะ โอ้ยมันขามหวานตัวนี้เนาะ
ฮะ เห็ดปลานี่ก็กินไปเว้าไปก็เบิดไปเฮ็ดได้เฮ็ดจังได๋
เบิดอยู่หั่นแหละ ตำเผือกปานวลน้ำส่วนกัน
ปานวลบ่ได้เมื่อหน้าบ่
บ่รับพักผ่อน
ขับขับปุ่นทงเดียวนี้
เดียวแหละ นวดว่ายอมกิน มีการยอมอีกได้เห็ดกับเขาค่ะ มานี่สะแพงก็จีลาบหมูพี่มาพี่
โอ้ยสิตำมาหุงบัดสิลาบหมูแหละบัดนี้
มาตรงใกล้ๆเขาต้มลาบหมูก่อน นี่ผักบผักเสริมบ่มี
อ้าวอยู่เฮือนเฮามีเลย
เอาใส่ผงนัวก็เด้อพี่น้องปองปลาย แล้วก็ใส่พริก แล้วก็ใส่ ช้อนข้าวคั่วก็ไปไหนเนาะ อ๋อได้ ตกลงจะจะเบิ่งหน้าใครหรือจะเบิ่งปรุงสะแพง
เบิ่งวัดสอง
นี่ ใส่ข้าวคั่วหัวหอม
หมูน้ำมันมันก็บ่ออกว่ะ
ใส่
น่ะ
ห่อยังมันพอดีแซ่บ
ขาวๆนะ
สามสั้น
เจ้าคือบ่เฮ็ดน้ำตกเอ้ย
บ่เห็ดด่วน เดี๋ยวข้าวคั่วมันก็อืดเนาะใส่น้ำจังหน่อย อืมคอยรู้สึกบ่พอข้าวคั่ว ใส่อีกนิดนึง
บ่พอปลาแดกบ่
คอยบ่ใส่ปลาแดกได้ ลาบหมูนี่ ใส่น้ำปลานิดนึง ปลาแดกมันเหม็น ลาบหมูลาบไก่บ่ใส่ปลาแดก โอ้ยหน้า
ผักเสริมเฮามีเด้ ผัก ผักหอมป้อมกับผักอันนี้ค่ะผักบัวนี่ก็
สิ สิหาสิหามาปลูกอยู่จะเป็นจะเป็นเครียดหลาย
มันจะคือลาบไทยเนาะ
แล้วเนาะแล้วแล้วเนาะ
บ่ใส่ผักเสริม
ขาดหอมเปรย์ ขาดหอมเปรย์มีแต่หอมสองอย่าง มาตำบัดนี้
เอามาเอาลาบแล้วล่ะ
เรียบร้อยเนาะละบ่ยาก มาทางหน้าเด้อสะแพงที่เบิ่งหลังกล้องกันบ่
อะไรหอมอะไร
โอ้ยทางหน้าหอมเลย
คุมื้อนี่ได้กินหยังกะเว้าเนาะเดือนนี้เนาะ
อืม
โพดละได้ พี่น้องเอ้ยบ่บ่บ่อายเลยเดียวนี่นะ
บ่อายเลย
ได้กินลาบหมูไปเผื่อหอมอีหยัง
เราเราตาคนมาสั่นฝนตกเจ้ามาเหียงให้กินฮอดต่อมาละว่าละว่า
อืมโอ้ เพราะว่าสิตายย้อนเขาหวานความหวานบาด
เออสิให้คนเศร้าอันก็บอกว่า จะไปแล้วสิตายยันผู้ผู้มาเรื่อยๆแล้วสิตาย เออ อืม
บ่เมาคือกันแล้วบ่เห็นบ่ที่บัดน้ำออกออกไป
โอ้ยไปทันออกออกแต่ดนๆแหละ
มันเป็นแผนปานวลอ่ะนะนะแผนปานวลพาไปหาเห็ด
อืมเบิ่งเอากดกระปุ่นมาดูสะแพง แพนไปกับแพนแล้วเนาะ ต้มเอง
ไปเอามาต้มอีกดิในทางเฮานะเลย
นี่บ่
ปลาแดกปิด
เออที่ว่าเอาบ่
แม่น
โอ้
มันก็งามอยู่
ปลาแดกสดนำ ปลาแดกต้มนำให้มันหอมเข้ากัน ปลาแดกป้าเม้าเฮ็ดเองหอมหอม ใส่ซีปุกปุกปลาแดกมันถึงแซ่บ ใส่มะนาวลงไป
ผักหอมยังใส่ในจานนะ
หอมไว้ใส่ตำข้าวปุ้น
เนี่ยคือบ่หยิบใส่ลาบนำซะ
ใส่แล้ว ผักกาด
อ้าวนึกว่าผักหอมเป
ใส่มะขามนำตำข้าวปุ้นมันนัวเข้ากัน
เอาเนาะพี่น้องคลิปก็ยาวแล้วเนาะ ขอปิดคลิปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กินนี่คือซีเมนต์ซองปลาเมาเนาะพี่น้อง สบายดีสบายดีเราชมคลิปหน้าสบายดี